ช่วง Crispy and Trendy กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกิ
เมนูรวมเทมปุระ วิธีทำ เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะเตรียมไว้ นำกุ้งสดปอกเปลือก ใบโอบะ และฟักทองหั่นชิ้น ลงคลุกแป้งประกอบอาหารตราโกกิ เตรียมไว้ค่ะ เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยโซดา คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ จากนั้นนำกุ้งสดปอกเปลือก ใบโอบะ ฟักทอง และไข่แดงลงชุบแป้งผสมโซดาให้ทั่วทั้งชิ้น นำฟักทองหั่นชิ้นลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นจนร้อน จนสุกเหลืองกรอบตามด้วยใบโอบะ ไข่แดง และกุ้งสดปอกเปลือก ทอดจนสุกเหลืองกรอบตามลำดับค่ะ ตักขึ้นแล้วพักให้สะเด็ดน้ำมัน เตรียมไว้ค่ะ จัดรวมเทมปุระใส่ภาชนะ รับประทานคู่กับน้ำจิ้มเทมปุระ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ